สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวพามาชมบอนสีสวยๆของป้าแมวค่ะ ค่ะป้าแมวก็มีใบช้ำฉานะคะ ค่ะ เอฟ ซี ก็ถามมาหลายท่านเลยเนาะป้าแมวใบช้ำฉาของป้าแมวผสมดินมาหรือเปล่ามันเขาไม่ได้เป็นดินนะคะเนี่ยเขาจะ บางทีก็จะเป็นไอ้ป่นๆแบบนี้ค่ะเวลากำแล้วมันจะนิ่มมันเป็นใบช้ำฉาล้วนๆนะคะ ซึ่งว่าป่นแล้ว แล้วก็คือเขาพร้อมย่อยสลายแล้วนะคะ ตัวนี้เนาะแบบนี้คือมันก็มีปนไปกับใบนะคะ มีปนไปกับใบนะคะที่ เอฟ ซี หลายท่านบอกป้าแมวนะคะเนี่ยก็จะมีปนไปกับใบแบบนี้นะคะ บางทีท่านก็บอกป้าแมวร่อนเอาแต่ใบได้ไหมบางทีมันก็ สุดวิสัยนะคะ ก็มีปนไปแบบนี้บ้างนะคะ เป็นใบช้ำฉาล้วนๆนะคะ อันนี้เนาะใบช้ำฉาล้วนๆนะคะไม่ใช่ดินนะคะ แล้วถามว่าเอาไปผสมดินอีกได้ไหมเอาไปผสมดินอีกได้นะคะ ของป้าแมวนะคะนี่นะคะนี่ป้าแมวยังไม่ได้คัดแยกนะคะ ยังไม่ได้คัดเลยเนาะนี่นะคะ เป็นใบช้ำฉาล้วนๆนะคะค่ะป้าแมวก็ยังขายโลละยี่สิบบาทนะคะ ค่าส่งห้ากิโลอยู่ที่สามสิบบาทจ้ะ มีทั้งโอนและปลายทางนะคะ ถ้าปลายทางก็ขอให้ซื้อสิบห้ากิโลนะคะ เพราะตอนนี้ขนส่งเขาขึ้นป้าแมวมาเนาะค่ะระบอนสีสวยๆของป้าแมวนะคะ เดี๋ยวพาไปไปชมนะคะ วันนี้จัดเป็นชุดจ้ะ ชุดละสองร้อยห้าสิบบาทส่งให้ฟรีนะคะ ค่ะ ลูกไม้นะคะ เอฟ ซี ที่เขาโตมาแล้วนะคะนี่ ป้าแมวก็แยกออกมา แล้วก็มาใส่กระถางแบบนี้นะคะสองต้นสองต้นเห็นไหมคะนางรักสดเทวีก็ใส่แบบนี้สองต้น อันนี้เอาต้องเอาไปอบก่อนนะคะป้าแมวก็แช่น้ำไว้แบบนี้ค่ะ ให้เขาแข็งแรงนะคะ คือแช่น้ำหล่อหล่อน้ำไว้แบบนี้ก่อนคือให้เขา รับสภาพอากาศแดดร้อน หนาวลมโกกอะไรแบบนี้คือเอาไว้ข้างนอกก่อนนะคะไว้ข้างนอกสักสองวันแบบนี้ให้เขาได้รับสภาพก่อน ปรับสภาพ อากาศเสร็จแล้วเราก็จะเอาเข้าตู้อบนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ อันนี้คือรอรอพร้อมมาเข้าตู้อบนะคะนี่ป้าแมวก็ออกมาให้ต้นเขาแข็งแรงแบบนี้เลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวต่อไปป้าแมวจะพาไปชมบอนสีสวยๆของป้าแมวนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเนาะค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านคงจะขยายพันธุ์ได้มากแล้วนะคะ ตอนนี้เนาะเพราะว่าบอนสีตอนนี้เริ่มใกล้หน้าหนาวแล้วนะคะ ใกล้หน้าหนาวแล้วเขาก็จะเปลี่ยนใบบางต้นเขาบางต้นเขาก็จะเปลี่ยนใบหน้าร้อน ต้นที่เขาเปลี่ยนใบหน้าร้อนไปแล้วเขาก็จะเกิดมาตั้งแต่ ร้อนสลับหนาวแล้วแต่บอนนะคะ มันจะมีหนาวทิ้งใบ ร้อนทิ้งใบก็มีนะคะ แล้วต่อมาเขาจะกลายเป็นใบให้เราสวยขึ้นนะคะ เอฟ ซี นี่เนาะป้าแมวก็พามาชมบอนสีนะคะ อันนี้นะคะนี่เป็นหนุมานสืบมะคาค่ะ ต้นนี้นะเป็นต้นแม่พันธุ์ค่ะป้าแมวก็ยังมีลูกนะคะ แบ่งปันให้ เอฟ ซี อยู่นะ ไปจัดเป็นชุดเลยค่ะ เดี๋ยวป้าแมวพาไปชมนะคะ ค่ะนางไหม เอฟ ซี ถามว่าป้าแมวนางไหมเป็นยังไง นางไหมจะหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะนางไหมนะคะ จะเขียวแถบแดงแถบประมาณแค่นี้นะคะ นางไหมนะคะ นี่นางไหมนางไหมเขาจะอยู่แค่นี้เลยค่ะ แต่ว่าเขาก็สวยนะคะ นางไหมเขามีเอกลักษณ์ในตัวของเขาเนาะปลูกเป็นฟอร์มกอจะสวยนะคะ นี่นะนางไหมของป้าแมวนะคะ จะหน้าตาจะเป็นลักษณะนี้นะคะ จะไม่เหมือนต้นอื่นนะคะ นี่นางไหมเขาจะแต้มนิดๆแค่นี้เองค่ะ ส่วนมากจะเป็นเขียวเยอะนะคะ นางไหมนะคะ ส่วนมากจะเป็นเขียวเยอะค่ะ แดงแดงน้อยมากนะคะ นางไหมจ้ะนี่นะคะ นี่คือนางไหมนะคะเขาจะแต้มมาแค่นี้เองค่ะ นางไหมจ้ะนะคะ นิด เนี่ยแล้วต้นนี้ก็มีสองใบจะแต้มมาแค่นี้เองค่ะนี่คือเป็นนางไหมจ้ะ ค่ะป้าแมวมาเริ่มชุดที่ชุดที่หนึ่งเลยนะคะ เอฟ ซี ชุดที่หนึ่งนะคะสองร้อยห้าสิบบาทส่งให้ฟรีนะคะมีอะไรบ้างเนาะมีชายชนนี่นะคะมีชายชนสวยๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ได้บอนใบไผ่ไปอีกหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็มีมณีล้อมเพชรสวยๆอีกหนึ่งต้นแล้วลูกไม้ใบกลมนะคะลูกไม้ใบกลมนี่นะคะได้ไปอีกหนึ่งต้นนะคะชุดที่หนึ่งค่ะ ค่ะต่อมาเป็นชุดที่สองนะคะได้บอนใบไผ่ไปหนึ่งต้นนะคะบอนใบไผ่หนึ่งต้น นะคะ ต้นนี้เป็นนางไหมนะคะนางไหมนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะนางไหมได้ไปหนึ่งต้นนะคะนางไหมเนี่ยสวยมากนะคะป้าแมวชอบในเอกลักษณ์ของเขาค่ะสวยมากนางไหมหนึ่งต้นนะคะมณีล้อมเพชรอีกหนึ่งต้นและบอนกระดาษด่างด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะด่างวากิวนะคะสวยมากหลอดใหม่มากระด่างแล้วเนาะอยู่ในชุดที่สองนะคะ ค่ะต่อมาเป็นชุดที่สามนะคะ เอฟ ซี ชุดที่สามนะคะชุดที่สามต้นนี้เป็นสองฝั่งโขงนะคะสองฝั่งโขงเนี่ยเขาจะคล้ายตุ๊กแกนะคะตุ๊กแกเขาจะเขาจะอ่าเม็ดละเอียดกว่านี้นะคะ แต่สวยไม่แพ้กันค่ะนี่นะคะสองฝั่งโขงหนึ่งต้น ต้นนี้ได้คังจินดาเป็นฟอร์มกออีกหนึ่งต้นนะคะคังจินดาเนาะ ต้นนี้ชื่ออะไรนะจำไม่ได้อะต้นนี้เป็นบอนกาบที่สวยมากนะคะหนึ่งต้นนะคะ ต้นนี้ชื่ออะไร ค่ะต้นนี้เป็นคุ้มทรัพย์นะคะคุ้มทรัพย์ คุ้มทรัพย์โตมาจะสวยมากนะคะได้คุ้มทรัพย์ไปอีกหนึ่งต้นนะคะในชุดที่สามค่ะ ค่ะต่อมาเป็นชุดที่สี่จ้ะชุดที่สี่นะคะมีไก่ทองประเสริฐหนึ่งต้นนะคะเจ้าสาวอลกัดสีมาจะสวยมากนะคะหนึ่งต้นณเมืองนนท์หนึ่งต้นค่ะแล้วมณีล้อมเพชรด่าง หน้านี้นะคะได้ไปอีกหนึ่งต้นนะคะอยู่ในชุดที่สี่จ้ะ ค่ะต่อมาชุดที่ห้านะคะชุดที่ห้ามีชายชนนะคะ แดงสวยๆแบบนี้นะคะหลอดใหม่มาก็ป้ายแล้วนะคะชายชนหนึ่งต้นไก่ทองประเสริฐได้ไปสองต้นนะคะแล้วก็ได้นางไหมไปอีกหนึ่งต้นค่ะ ต้นนี้ พัทยานะคะได้ไปอีกหนึ่งต้นค่ะในชุดที่ห้าค่ะ ชุดที่หกนะคะชุดที่หกมีชายชนนะคะชมพูทวีป ต้นนี้ สวยมากนะคะเวลาโตไปเนี่ยนะคะสวยมากหงหยกนะคะต้นนี้หงหยกนะคะเป็นฟอร์มกอนะคะไม่ใช่ได้ไปต้นเดียวนะได้เป็นฟอร์มกอเลยนะคะหงหยกจ้ะแล้วก็ได้ลูกไม้หน้าสวยๆไปอีกหนึ่งต้นจ้ะ ค่ะนี่เบอร์โทรของป้าแมวนะคะลืมบอกเบอร์โทรเลยจ้าโทร add ไลน์ได้นะคะเดี๋ยวป้าแมวทิ้งเบอร์ไว้ท้ายคลิปด้วยค่ะ ค่ะวันนี้อากาศร้อนแล้วก็ลมโกกมาโชยมาลมหนาวเริ่มมาแล้วนะคะ เอฟ ซี ก็บอนถ้ามันโดนหนาวมากๆใบมันก็จะยุบตัวลงแล้วก็หาผ้าสแลนหรืออะไรมากั้นให้ลมโกกน้อยที่สุดนะคะ ค่ะมาถึงชุดที่เจ็ดนะคะชุดที่เจ็ดเนาะนี่นะคะชุดที่เจ็ด ชุดที่เจ็ดต้นนี้ชื่อว่า หลงลับแลนะคะหลงลับแลได้เป็นฟอร์มกอนะคะแล้วก็คังจินดาได้เป็นหนึ่งฟอร์มกอค่ะ มณีล้อมเพชรนะคะได้ไปอีกหนึ่งต้น ได้เทวกรรมนางรักด่างไปอีกหนึ่งต้นจ้ะ ค่ะชุดที่แปดค่ะชุดที่แปดได้ชายชน นี่นะคะแดงสวยๆแบบแบบนี้นะคะได้ไปสามชายชนนี่มีสามใบนะคะตอนนี้นะชายชนหนึ่งต้นค่ะ หนุมานสืบมะคานะคะ ในกระถางนี้มีสองต้นนะคะหนุมานสืบมะคา ได้เท้าลำไพแดงอีกหนึ่งต้นนะคะลูกไม้นี่นะคะลูกไม้หน้านี้แล้วกัดสีไปจะสวยมากนะคะลูกไม้ได้อีกหนึ่งต้นค่ะอยู่ในชุดที่แปดจ้ะ ต่อมาเป็นชุดที่เก้านะคะชุดที่เก้ามีหนุมาน เดี๋ยวหอย หนุมานประสานกายหนึ่งต้นนะคะอสงไขยนะคะอสงไขยป้ายสวยๆนะคะในกระถางเนี่ยมีทั้งอสงไขยและก็นพเก้านะคะอยู่ในกระถางเดียวกันนะคะนี่นะอสงไขย ในกระถางเนี่ยมีอสงไขยกับนพเก้านะคะได้ไปสองต้นนะคะอยู่ในชุดที่เก้านะคะ ค่ะต้นนี้แล้วก็มีไก่ทองประเสริฐนะคะต้นนี้ ลูกไม้ลูกไม้ศิลาหุ้มทองนะคะสวยมากนะคะเวลาโตไปใบจะสวยมากเลยค่ะต้นนี้นะคะอยู่ในชุดที่เก้าจ้ะ มาแล้วค่ะท่านที่ถามป้าแมวนะคะไก่ อ่าต้นนี้เป็นไก่ เดี๋ยวนะ ไก่เศรษฐีนะคะ เอฟ ซี ไก่เศรษฐีนะคะไก่เศรษฐีในกระถางนี้มีสองต้นนะคะในกระถางนี้มีสองต้นเนาะไก่เศรษฐีนะคะแล้วก็ได้มณีล้อมเพชร ด่างนะคะต้นนี้ด่างนะคะด่างสวยนะคะแล้วก็มี องคุลิมานอันนี้เป็นไซส์แม่พันธุ์เลยนะคะอันนี้มีสามกระถางนะคะ สามกระถางนะให้ไปสองร้อยห้าสิบบาทนะคะสามกระถางนะคะสองร้อยห้าสิบบาทค่ะอยู่ในชุดที่สิบนะคะชุดสุดท้ายนะคะวันนี้ป้าแมวก็มีบอนสีสวยๆมาแบ่งปัน เอฟ ซี สิบชุดนะคะชอบ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าแมวด้วยนะคะเดี๋ยวรอบหน้าป้าแมวจะมีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันอีกค่ะวันนี้ป้าแมวขอสวัสดีแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ค่ะบอนที่เลี้ยงนอกตู้จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เอฟ ซี นี่นะคะจะเป็นแบบแบบนี้เลยเนาะ นี่นะคะ นี่ค่ะจะเป็นลักษณะนี้เลยนะคะนี่ก็เป็นหงสุวรรณนะคะเวลากัดสีไปเขาจะสวยมากนะคะหงสุวรรณเนี่ยเป็นบอนเก่ายิ่งดูยิ่งสวยนะคะแล้วยิ่งเป็นบอนลูกไม้และบอนใหม่ๆขึ้นมาเดี๋ยวนี้สีเขาจะสวยสดงดงามไม่ไม่แพ้กันนะคะแต่ละสายพันธุ์เนาะค่ะวันนี้ป้าแมวขอให้ เอฟ ซี มีความสุขไปกับบอนสีสวยๆของป้าแมวนะคะป้าแมวจะต้องจัดเก็บบอนสีใหม่เลยนะคะวันนี้จะต้องรีบเก็บใหม่หมดเลยเพราะว่าลมหนาวมันป้าแมวมาแล้วเพราะว่าเดี๋ยวบอนสีเนี่ยเขาโดนลมมากๆเขาก็จะไม่โตแล้วเขาก็จะยุบใบนะคะเราต้องหาสแลนมากั้นให้เขาแล้วก็เอาน้ำเลี้ยงหล่อไว้แต่น้ำไม่ได้ หล่อเยอะนะคะบางท่านก็ว่าป้าแมวฉันหล่อน้ำเยอะๆแล้วมันหายไปไหนบางทีก็อากาศมันร้อนน้ำก็ยุบนะคะแล้วก็ลมก็โกกมาน้ำก็ยุบหายได้นะคะ เอฟ ซี ฉะนั้นเราก็ต้องดูแลบอนของเราแล้วเขาจะได้โตมาให้เราสวยสดงดงามนะคะวันนี้ป้าแมวขอสวัสดีขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะสวัสดีจ้า